สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เบิร์ดกับลูมี่จะพามากิน Hesburger นะคะ จะเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่มีสาขามากที่สุดในฟินแลนด์ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนฟินแลนด์นะคะ วันนี้พี่เบิร์ดจะสั่งเป็น อาหารชุดอาหารเด็กนะคะ คล้ายๆกับ Happy Meal
น่าจะของน้องผมมั้ง
นะคะ จะมีเป็นชุด แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเป็นน้ำ นี่พี่เบิร์ดกำลังจะเลือกให้น้องนะคะ ชุดละ6ยูโร45 เซนต์วันนี้น้องไม่กินเป็นเบอร์เกอร์นะกำลังเปลี่ยนเป็นกานานุเกติหรือว่านักเก็ตไก่นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะตามช่อง ไม่กินน้ำอัดลมก็เปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ได้ ถ้าไม่รับของเล่นก็เปลี่ยนเป็นไอศครีมได้นะคะ อันนี้พี่เบิร์ดเขากำลังเลือกกดจ่ายตังค์ผ่านโทรศัพท์นะ แล้วก็จะมีเป็น number แบบนี้นะคะ เบอร์ 46 โอเค ไปนั่งรอระหว่างนั่งรอก็จะมีนี่ มีไมโครเวฟนะคะ มีที่กดซอส แล้วก็นี่ระหว่างรอ เล่นของเล่นได้ด้วย